สวัสดีครับ ก็มาพบกับลุงบุญพาชมอีกคลิปครับ คลิปนี้ ฝนตกครับเมื่อวานตอนเย็น เช้านี้ พาเพื่อนๆมา ชมทุเรียนอีกครั้งครับ มาทำอะไร ตามลุงบุญมาครับ นี่ครับ หลังจากฝนตกครับ เมื่อวานตอนเย็นนะครับ เช้านี้ก็ นี่ครับเพื่อนๆครับ ได้โอกาสครับ เข้าจังหวะพอดีครับ มาใส่ปุ๋ยด้วยกันครับนี่ครับเป็นสูตรเสมอครับสูตรสห15 15 15ครับ นำมาหว่านรอบๆโคนอีกครั้งครับ แค่ต้นละ1กำมือครับ1กำมือก็พอเพียงครับ ก็ค่อยๆสลับใส่ เปลี่ยนไปเรื่อยๆนะครับจาก ยูเรียนะครับ 4600 เมื่อ เขาจับปุ๋ยเขาเริ่มกินปุ๋ยนะครับผ่านไป7วันหรือว่า10วันสลับกันไปครับเรื่อยๆครับ วันนี้ก็ได้โอกาสครับฝนตกพอดีครับเมื่อวานตอนเย็นก็ ไม่ได้ใส่เมื่อวานตอนเย็นครับแต่ที่จริงต้องใส่ตอนเย็นนะครับ ก็เลยมาใส่ตอนเช้าวันนี้ดินยังเปียกอยู่นะครับ ใส่เสร็จเดี๋ยวก็รดน้ำครับใส่เสร็จรดน้ำปุ๋ยก็จะซึมซับลงไปได้เร็วครับเพราะว่าดินยังเปียกนะครับให้ใส่ตอนดินเปียกเป็นดีที่สุดนะครับ ปุ๋ยก็จะละลายซึมซับลงไปได้ดีนะครับ นี่ครับ ต้นทุเรียนที่ลุงบุญเคยทำคลิปให้เพื่อนๆได้ชมนะครับจากการปรับปรุงนะครับ วันก่อนใบเหลือง เป็นอย่างมากนะครับวันนี้เริ่ม แตกยอดออกมาอย่างสมบูรณ์นะครับจากการที่ลุงบุญใส่ ยูเรียแล้วก็สร้างเนินดินขึ้นมาใหม่ใส่น้ำหมัก ชีวภาพ สลับเปลี่ยนด้วยการใช้ปุ๋ยสูตรเสมอนะครับ โตขึ้นมาอย่างเห็นได้ชัดนะครับเพื่อนๆครับยอด ก็เริ่มที่จะ ต่อขึ้นมาอย่างเห็นได้ชัดนะครับ สำคัญครับของลุงบุญนะครับ เคยเน้นเคยบอกเพื่อนๆนะครับ ไม่ต้อง รีบเร่งให้เขาโตนะครับไม่ต้องรีบเร่งให้เขาโต เอาแบบเรื่อยๆนะครับเอาแบบเรื่อยๆ ช้าๆแต่พลาเล่มหามนะครับ ไม่ต้องไปรีบเร่ง ยอดเร่งใบเร่งต้นจนกระทั่งว่าเขา ขยายตัวเร็วเกินไปยอดก็จะ โน้มอ่อนตัวนะครับ นี่ขนาดว่าเร่งไม่มากนะครับดูยอดเลยครับเริ่มที่จะอ่อนตัวแล้วนะครับ เอาแบบค่อยๆเป็นค่อยๆไปก็พอนะครับ ลุงบุญไม่เคยฉีด สารเคมีนะครับ ตั้งแต่ปลูกมาไม่เคยใช้สารเคมีนะครับ ก็อยากให้เขา เติบโตแบบธรรมชาตินะครับ เสริมแต่จำพวก ปุ๋ยต่างๆเนี่ยครับ ก็ไม่มีอะไรมากครับ ในแนวของลุงบุญนะครับทุเรียนก็ หนึ่งก็วิธีปลูกครับ สร้างเนินดินขึ้นมาก็ เมื่อดินเขาเริ่มเซ็ตตัวก็ ให้นำทุเรียน มาปลูกลงบนแล้วก็ดินปิด ไม่ต้องขุดหลุมลงไปนะครับ เมื่อทุเรียนติดต้นแล้วก็ ใช้ปุ๋ยยูเรีย สลับกับ ปุ๋ยสูตร15น้ำหมักชีวภาพขี้เถ้าเตาถ่าน ขยายเนินดินใส่เศษหญ้าเศษ วัชพืช ก่อนกลบดินก่อนขยายเนินดินแค่นี้แหละครับ ก็จะ ต่อยอดเดินยอดออกรากเดินดีนะครับ ไม่ต้อง พิถีพิถันใช้ สารเคมีใช้สารเร่ง ต่างๆนะครับ แค่นี้ก็เพียงพอนะครับของลุงบุญไม่ต้อง ไปรีบเร่งจนเยอะน้ำก็ให้เพียง แค่ พอไหลผ่าน เนินดินไปนะครับ ให้ไม่ต้องเยอะใช้สปริงเกอร์เล็กๆนะครับ ใช้สปริงเกอร์เล็กๆจำพวกมินิสปริงเกอร์เนี่ยครับ เน้นไม่ให้โดนต้นนะครับเน้นไม่ให้โดนต้น เท่านี้ทุเรียนก็จะ เติบโตดี การที่จะให้เขาโตดี เราต้องใจเย็นครับ ถ้าเราใจเย็นไม่รีบไม่เร่งไม่ร้อนใจเย็นๆเขาก็จะ โตขึ้นมาแบบใจเย็นๆเช่นเดียวกันนะครับ แต่ถ้าเรารีบเร่งสิครับ ต้นทุเรียนเราก็จะ โตช้านะครับเพราะว่า เราต้องการให้ได้ดั่งใจนะครับ แค่นี้ก็ พอที่จะเป็นแนวทางให้กับเพื่อนๆนะครับเพื่อนๆมีความคิดเห็นอย่างไรคอมเมนต์กันเข้ามานะครับ ในแนวการดูแลการบำรุงการปลูกทุเรียนของลุงบุญนะครับ ก็เพื่อนๆมีความคิดเห็นก็เม้นแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันเข้ามานะครับ วันนี้ นำปุ๋ยสูตร เสมอครับสูตร15มาใส่อีกรอบนะครับ ก็ คิดว่าหลังจากนี้นะครับ หรือว่าเพื่อนๆจะ ตามลุงบุญเลยก็ได้นะครับ เดี๋ยวเมื่อลุงบุญใส่สูตร15เข้าไปแล้วนะครับ ดินก็ยังเปียกครับ ก็จะนำน้ำหมัก ชีวภาพนะครับ มาละลายน้ำแล้วก็ลดตามไปเลยนะครับ เพื่อที่จะ เสริมธาตุอาหารรองให้ไปด้วยนะครับ ทุเรียนก็จะได้สร้างรากได้สร้างใบให้สมบูรณ์ขึ้นนะครับ นี่เป็น วิธีการบำรุงดูแล การให้ปุ๋ยตามรอบ การเสริม ปุ๋ย ธาตุอาหารรอง เพื่อให้ทุเรียนเราแข็งแรงแล้วก็เติบโตขึ้นมา แบบมีคุณภาพนะครับ ทำในแนวของลุงบุญนะครับ แบบ สุภาษิตว่าครับช้าๆแต่ได้ปลาเลยมามครับ ทุนน้อยครับไม่ต้องเยอะ แต่ ได้ผล ตามความพอใจเลยนะครับ จากที่เหลืองจ๋อยนะครับมันก่อนนะครับ ก็ผ่านมาประมาณ1 เดือน ผ่านมาประมาณ1 เดือนนี้จะได้นะครับ ก็ โตขึ้นมาได้อย่างสมบูรณ์นะครับเห็นไหมครับ ยอดใบเขียว ชอุ่มขึ้นมาอีกครั้งยอดก็เดินดี แบบนี้ก็ รักษาคงสภาพนี้ไว้ นะครับ โดยการใช้ น้ำหมักจุลินทรีย์ ปุ๋ยสูตรเสมอ ยูเรีย เศษขยะ เศษวัชพืช ใส่รอบๆเนินดินแล้วก็ขยะดินไปเรื่อยๆนี่แหละครับแค่นี้ครับ ทุเรียนของเราก็จะโตดีนะครับ ครับท้ายนี้ครับก็ ไม่มีอะไรมากครับขออวยพรให้เพื่อนๆครับจงโชคดีมีความสุข คิดสิ่งหนึ่งสิ่งใดก็สมดังปรารถนานะครับ อย่าลืมครับกำลังใจ ให้ต่อกันครับ โดยการกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับ ครับ ฝากกันไว้ด้วยนะครับ เม้นกันเข้ามาเยอะๆนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สำหรับคลิปนี้ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ